โอ้ยกระทะซอดหลังเลย กระทะซอดหลังห้อนเลย
เอาไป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 คนละเลย
ฮะ เจ้าคนนำเลย
เอาโทรศัพท์ผมเนาะ เอาโทรศัพท์ผมโอเค
เฮ้ยอย่าไปที่เบียดเจตัง
ว้าย
ใบเช้ากับพี่เลยดิเอาใบเช้าดีกว่าเอาไป
หามาขึ้นดิ หามาขึ้นดิ
โอ้ยเอาไป
หามาขึ้นเด้อ
เจ้าหลายๆกับมูเลยพูดไทย
จับเงินแสนแล้ว
มาดิมาดิ ยังบ่ได้ยังบ่ได้ เอาไป
ไอ้บ่อยู่
มีโอ้ย
เออเฮ้ยไหนเราป่าได้
เออเพิ่นนี่คือได้หลายกว่าหมู่
แบ่งน้ำเนี่ยแบ่งน้ำเนี่ยแบ่งน้ำเนี่ย
อะไรนี่เอาคืนมาที่บ่โดนดื่มเล็บอันนี้เอาดิจังหวะพื้นเด้อจังหวะพื้นพูดละใบสองใบ
เอาใบเช้าให้นี่
ใบเช้าแล้วเลย
เอาไป
โอ้อันนี้บ่ต้องคือเฮาไว้ปึ๊บนึง
เออไว้
ค่าโทรศัพท์จมน้ำ
เอาไปกัน
ลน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 
โอ้ย
เฮ้ยมัน